ຽງພໍ່ລຸງโทรมาบัดนี้
ว่า
เรื่องเงินตามหาพ่อนี่นะ
เอ้า
นี่นะโดยว่าจังใดเนาะลุง
ฮัลโหลลุง
ว่าอันพ่อบ่าวตูนนั่นข้อยฮู้จักแล้วบ่อนเราอยู่หั่นไง
เอ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาอีกบัดนี้ก็อยู่พี่ได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ อยู่ตลาดตะลีพี่น้องเอ้ยมาซื้อ ซีนเพิ่มก่อนโอ้ยซีนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมันบ่พอกินซื้อไป50โลปึ๊ดเออเติดซีนก็ได้
เราก็เรียกแท้
ฮะเจ้าหันกินหลายโพด
นี่นี่
สองคนก็เบิด10โลเลย
ว้าว
สบายดี
มาได้
สบายดีพี่น้องเอ้ย โดย
เจ้าเนี่ย
อืม
ได้อยู่ว่าที่ไหน
จ้องมอง
มาหาเลาะเบิ่งชิ้นงัวนั่นบ่มียาก
นะ
ชิ้นหมูเนี่ย
ยังเช็คเบิ่งอยู่
โดย
มีเช็ค
โดยยังเช็คอยู่ยังเทื่อยังไปหาลักงัวลักควายอยู่ก็มี
เออ
เออ
ว่ารักว่าทะเล
เสื้อก็
อืม
ไปชื่อผักสลัดใช่ผักสลัดน่ะ
โอ้ยหลายโพดบ่ดีเลย
ขายได้อันนั้นแม่
จังว่านี่แหละ
โดยโดย เอาจับให้เนี่ยจับกล้องให้เนี่ยโดย
เอามาสินะ
โพดว่าแม่ก็โอ้ย
สิเมื่อแล้วสิเมื่อแล้วว่าซั่น
สบายดีด้วยสนะสบายดีเน่โอ้ขายโลเท่าไหร่นี่น่ะ
80ลูก
โล80
เอาจะครึ่งโลไป เอา
คนได้บอกหล่อ
เอาโลก็บ่มีเงินเนาะ
2 โล
บ่ได้
เออรอแต่รูปจูบบ่หอมได้เพิ่นว่าหั่นน่ะ
เอา2 โลนะ
เบิ่งปิ่นมาเบิ่งดูเต็มอยู่บ่โลเจ้าหั่น
คันแม่ว่า80ก็เต็มแล้วลูก
มาเอาใส่เบิ่งดู
แน่ฉัน
อืม
คือห้องใส่กระดาษแค่บาท
เอาหมดบ่โอ้ยขายหมด
ดีใจแล้วมัน
เออ รุดได้ข่อยเด้อ
รถเด้อบาทนี่เด้อ
จักโล
วันนี้ยัง7 โลลูก
7โล
ใช้คือเนมบ่เป็นบาท
เอาเบิ่งโล7 โล
เออเออแม่นแม่นแม่น
แม่เป็นคนบ่แอวกับลูกก็บ่ซื้อนี่
ยั่วเอาไว้ติ
บ่ได้ยั่วอะไร
โฮโฮบาทหนึงดู
โอ้แน่
โอ้ยมันอยู่ไอ้แม่โหดไปไหน
เอาเนาะเอามัน
เอามาซ้ำให้ได้ได้ซั่นน่ะ
แม่นแหละ
เออ
พ่อพ่อบ่
โอ้ยพอเออ
เอายังอยู่บ่ใช้บ่เบิดซำนี้ซั่น
ไปหาของซ่อนกัน
เอาช้อนนี่เฮาเด้อเฮาหิวนี่
ชื่อไก่บด
หิวตรงขาดนะพอแห้งเล่นนี่
อายผู้สาวนะ
โอ้ยกูว่าแต่อายแล้วเพิ่นได้สิบ่ได้กิน
ซื้อไปเฮ็ดบุญ
ซื้อไปเฮ็ดบุญได้ไหม
ฮะ
โดย
โอ้ย
อันนี้พักกันซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้วนี่
ฮัลโหลคุณเมีย
โอ้ย แต่ยาก
7 โลครึ่ง
7 โลครึ่ง
7 โลบ่
รถไหนบ่อ๋อทำบุญ
เอาเฮ็ดได้ชนะ
โดย
อ๋อฉันไปในประตูมาเอาแต่เช้าได้เสยเด้อ ก็จะโอเคโอเค
ขายแล้วขายแล้ว
แล้วก็ขนมปิดบ่ โอ้ยจักเท่าไรแม่
ลายนะเฮ้ยโล80 7 โล
7 โลแม่
8 5 6 560,000ลูกให้ลูกไล่เอง
80
พ่อไปขอแม่ไล่
เราไล่เอาแต่7 โลนึงบ่แม่
เออ
เอามันก็7 โล
7 โลครึ่งเลย
โลเท่าไหร่
7 โลครึ่งเราไล่เอา7 โลบ่เตียงเนี่ย
560,000 ฮะ
แม่บอทวนคันแม่ว่า80แต่แม่ขายเต็ม
โดย อ๋อ
บ่มันครึ่งอยู่แต่ว่ามันบ่ครึ่ง
โล80บ่หรอก
มันบ่ครึ่ง
เออเจ้าเสื้อคนนี้นะ
โอเคโอเคจ้ะ
บอกบ่เคยซื้อน้ำ
1 2 3 4 5 6อ้าวแม่
600,000บ่
เดี๋ยว ฮะ600,000อัน560,000
560,000
โอ้ย
เอาขอทำบุญนะมา
แม่ก็ยังได้เงินลูกหมดเลย
ทำบุญน้ำทำบุญน้ำ
โอ้สาธุบุญน้ำกัน สาธุ
โดย
ทำแล้วประตูก็ซอยแล้วล้านหนึ่ง
ทำแล้ว
เอ้ยอันนี้ 40
ปล่อยซอยล้านหนึง
ล้านหนึ่งไหน
ทำบุญน้ำ
40 560,000ก่อนตัว
อาจจะเป็นเงินประตูก็ได้ซื้อนี่ก็ได้
ซอยล้านหนึ่งบ่น่ะ
อันนี้เอาไปลูกใจเด้อ
โอ้ยขอบใจขอบใจโด
โอ้ยลูกมันมาซื้อ
ย
บ่
ซ้ำใหม่
บ่เป็นหยังเนาะ
เจ้าอายเจ้าก็จับกล้องดีๆบ่ยาว แค่นั้นข่อยก็ภูมิใจแล้วนะบ่ต้องขออย่างไรจากเจ้าดอก จับข่อยก้อยข่อยเฮ็ดอะไรก็ได้
เออ
ให้มันรอๆ
เฮ็ดจังใดก็ได้ใหญ่หน้าไปรับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ได้แล้ว
ขอบใจละลายได้ไหมเด้อ ถ้าเจ้าบอยเขาก็บ่ได้ขายดีเนาะ
เอาคนใจอ่อนอยู่สิ
ได้แล้ว กินเค้กลายไว้ระวังนะพี่น้อง
บ่จักระวัง
เนาะ เพิ่นจะลองขายเครื่องเบิดตั้งนั้นก็ได้
นะมีนะซ้ำไปแล้วเนี่ยนะมีนะ
โอ้ยกระบาบเด้
2 ถุง 15
บ่ไปรถเอาไปนี่ กระบาบ
ซ้ำไหมแล้วซ้ำแรงเห็นแล้วนี่
ซ้ำแรง ซ้ำเศร้าซ้ำแรง
ทำแรง
ไป ฮะ
นะ
ได้มีเจ้านี่แล้วนี่
แม่น ครบพอดีเนาะ
โอ้ ตอกตอกตอกไว้ก่อนบ่ยาว พี่น้องเอ้ย ยังน่ะ
ยกซอยนอก
มาต่อพี่น้องเอ้ยซื้อสิ้นหมูแล้วกับบ่มีสิ้น งัวสิ้นควาย สาวเพิ่นก็สั่งอยากได้ขนมปี๊บ ขนมปี๊บก็คือ ฝั่งไทยเอิ้นขนมไปสั่งก็ มันเป็น อยู่มีอะไรใส่ถัง
ใส่ทาง
ปี๊บบ่
บ้านเฮาเอิ้นขนมขนมทาง
เฮ้ย บ่แม่นบ้านเฮาน่ะขนมปี๊บ
บ่
นี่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  มันอยู่ในนี่
แต่ว่ามันใหญ่
นี่แต่มันใหญ่เอ้ย มีแบบใหญ่ๆบ่
สั่นใน
ห่านใน
เอ้าเล่นมาหานอกมาเลย
ก็
แล้วกันบาท
เฮ้ย
สาขาไหน เฮ็ด
มีแช่บ่
ใส่ขาได้
เช็คไหมเช็คเช็คเช็คเบิ่ง
ปีกก็มีตัวหน่อยสำคัญ
สรุปแล้วมีหรือบ่มี
เช็คมาเดี๋ยวนี้ ก่อนที่จะมีเรื่อง <laughs> หูบ่ค่อยฟ้าวในหัว
เพิ่นโอ้ หลายปีน้องปอกของเพิ่นยังบ่ไล่ออกอยู่
โอ้ย
เสียงหัวสบายดีกันหน่อยสบายดี FC กัน
โอ้ยสบายดี
ตื่นสวยเด้
อุ้ย
เพิ่นยังบ่ไล่ออกอยู่เนาะตื่นสวย
ชั่วโมงนี้ตื่นเช้าอาบน้ำออกมาแต่เช้าเลย
จะเห็นนะว่าตัวไอ้สิก็ได้
เอ้ยเลี้ยวอันขนมปิดใหญ่อยู่ในนี่บอก โดย
มีจักรถ
มีจักรถเลยข้าวบอเตียง
เดี๋ยวเพิ่นก่อนเนาะเพิ่นคิดก่อน นมยัง
มีหลายแบบอยู่บ่เอาง่าย
ตั้งแต่ใส่ครีมกับหนัง
ๆโอเคได้แล้วส่วนนั้นก็ได้แล้วได้แล้ว
หอมเนาะ
โอเค thank you
ต้มมันหวานไปครับ
แม่น
ขอบใจ ไป
บ๊ายบาย
เล่นมาแต่ห้างในมือ
เพื่อ ไปเข้าอีกก่อนใช่
เออบอกคนงามดีเนาะโอ้ย
โอ้ย พี่น้องเลย
ไปพูดแล้ว
ไป พี่น้องเอ้ยมา ต่ออยู่พี่ได้บาทที่นี่เนาะ ปี๊บปี๊บเอาไปก้นไปชนนั่นคนเด้อ
มาแต่ต่อยดิ
โอ้ย สบายดีเด้อผู้บ่าว
ว้าวรูปรอ
ทั้งนั้นสบายดีก็เลย
จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อน
นี่
คุณเลว สบายดีพี่น้องเน่
แม่เลย
สาวงามประจำหมู่บ้าน เรื่องกี่ขั้นไปที่นี่
มีสัญญาอีกเลย
เป็นปะเป็นปะโอ้
สวยเลย
เราพอได้เราทำงานทั้งดูเลย
กะข่อยว่ามันคลองไปซื้อ
คล้องกันคล้องกันก็ดึงมาใส่นี่
มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ป้าเนาะ
งามกว่าเจ้าของห้าง
แดง
โอ้ย
ใจแล้ว
เออ
สบายดีไหมครับ
หมวกกระต้อนอยู่เพราะโอบได้โอบเอาโอ้ยสบายดี
สบายดีบ่งาม
โอ้ยเนาะ ว่าโอบคักโอบนี่แฮะ
พาชมให้ดีกว่าเอื่อยกัน
พูด
ชมให้เลยเพิ่นกำลังถ่ายค่ะ
โทษเนาะ
ไปเที่ยวที่ไหนเลย
โอ้เพิ่นอยากงามเพิ่นว่าเพิ่นบ่งามเพิ่นบ่มีแฮงเพิ่นว่านะ
อ๋อปากบ่แดงบ่มีแฮงย่างโอ้ยเนาะ
บอกบ่ยาวแม่ปากบอกบ่เตียงแม่
ตายแล้วอันนี้
บ่ยังมีแฮงได้บ่เตียงเลย
คักแน่ดิเจ้าเนาะ ใช่พี่น้องเลย ดู
มึงดูหันดูใช้
ขอเบิ่ง
โดย
ปิดเนี่ยปิดปิด
โอ้ขนม
นี่บ่
โดย
อ๋อเตรียมไว้เลยพี่
เอาคือเตรียมไว้ครับ
เตรียมไว้เลยสิปิ๊บ
ว่าบ่ย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเลยนะ
บ่อยากเกินบ่เนาะ โอ้คือติดกันนี่
รถยังรถบังนัดก็ถึง
ใช่รถมึงนัดนะ
โดยเดี๋ยวเพิ่น
รถมันน่ะ ปี๊บปิดนี่แหละพี่น้องไงปิดปิด
ขนมปิด
ใช้ไอ้
ปิ๊บบอกคือปิด
ทั้งลุ่มเลยเด้
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
อยู่ไทยนะเอิ้นปี๊บอันนี้น่ะปิด
ปิดปิด กระปิดกระ
ขนมปิด มังนัดบ่ล่ะ
ก็ยังพูดกันนั่น
ยังบ่ฮู้เสียงเบิ่ง เอ้ยบ่แม่น
ขาไก่
ขาไก่
ขนมตาไก่ตัวนี้
บ่มีบังนัดบ่
มีนะมัน
นัดได้จ้ะ
บัดเท่านี้บ่
แม่น แม่นมันนัดอยู่
ใส่ยังน่ะ
บ่พูดเบิ่งทั้งมันมีให้โชว์อยู่หั่นเด้
มีมันนัด
บ่มีเนาะ
แม่น
ก้อย
อากอยอยู่พุทธ
เดี๋ยวสองรถ
กาวากอยอยู่พุทธ
เปลี่ยนบอกไว้แล้ว
แม่น ตากอยอยู่บ้านหนึ่งก็
ฮะ
อากอยอยู่
มันกระตุก
มากระตุก
มากระตุก
อากอยจักอยู่บ้านหยัง
อยู่พลานฮู้แต่ว่าบ่เคยเว้าอยู่ลืมเลย ปิ๊บอะไรก็เอ้ยเลียว
โดย190,000
พัน
โอ้ยจะกินรสบางนัดนะมันเสพ
เนาะสมๆเลยดิ
สมห้วยห้วย
ห้วย
มันบ่มีเด้
บ่มีก็เขาอยากเลยนะเดี๋ยวนี้
อันหาซื้อเป็นถุงกินก่อนก็ได้มั้ง
บ่
กล่องหน่อยนั่นกล่องหน่อยทำยากกันได้
เขาไม่อยากหรอกว่าชื่อ ว่าใส่ใจกันชื่อ
กินน้ำกินได้เนี่ยบ่ตัวน้ำมาได้มากิน
เมนเป็นจักอันนี้
ฮะ ใส่บ่เจ็บ
โอ้ใส่ครีมเนาะ
ใส่ครีม นี่นะ แรงเป็นเลยบาทนี่
พอดีเบิดกับหนึง
ของห้านของพวกกูเห็นเนาะ
ตักเลยนี่
โย่ กระแป้งยังกระคายเองเห็นช้ำชี้ไซแล้วเห็น
เนาะ
เอาเนาะ
ยิ้มนะยิ้มนะ
เอาให้อ้ายก็ได้เบิดนี่
ยิ้มเห็นเขียว
แม่น
สี่
เฮ้ย
ขึ้นรถเลย
แม่นขึ้นรถเลยล่ะ
ไอ้นั่น
เบิดสี่เลย
เอาซี่เด้อ
สี่นะ
สี่เลยจ้ะ
สี่เอาน้ำมากินได้ไหมตัว
เอาน้ำแบบ
มา
เบิ่งพี่ว่าเบิ่งพี่จ้ะ
โอ้มีตู้มาใหม่อีกได้น่ะ
เอาต้อยเจ้า
อากวยอยู่พุ่นมันกระตุก
จะมักยังก็จะบอกกินเนี่ยชมๆเปรี้ยวๆฮะคือว่าจะกินรสเปรี้ยวอ่ะ
ไผเปล่า อ้าวเขาจะกินมังนัดพูนเขาว่าใส่ใจชื่อ
คำเจ้าอยากก็จะให้นี่มังม่วงนี่
บ่ตัวนี้
เลี้ยง
เดี๋ยวขอลาด้วยนี่ได้เลยนะ
ฮะ
ให้รถได้ไง
ไก่ไทย
เอาผ่าละไงบ่เปิดบ่
อะไรบ่เปิด
บ่ฮอดบ่ โอ้มันคือบ่ฮอดเนาะทานเบิดแล้วแต่
น้ำส้มนี่แล้วนี่
อันนี้กับประธานเป็นกันมั้ย
เบิดแล้วเฮ้ยมันรีโมทคือกันเด้อ
เอาบ่
เอาแล้วนะ
ตัวนี้ได้
บ่
บ่ตัวนี้เอาตัวได้ค่ะ หมักยังไงนี่ หมัก
จี้
บ่แม่น
เออก็แม่น
หมักเงี้ยว
มึง
หมักเงี้ยวนี่
เมื่อยเลย
เงี้ยวกับหมากเงี้ยวเลยมาทุน
บ่
เรื่องแล้ว
หมักจี้หมักใหญ่บ่
ดิจีใหญ่
เออว่าหมักเงี้ยวคือสีกันเถอะดอก
หมักบ่แม่นหมักแง้ว
หมัก
หมักปอกไร่
เออ
เฮ้ย
บ่พี่ได้คนไทยดิ
โอ้ ฉันบ่
หมักแง้วน่ะมันปอกบ่ได้
กินได้อยู่
กินทั้งในเลยกินบนในเลยนี่
แต่ตัวนี้ปอกได้
ปอกได้เลย
ก็ได้ชื่อว่าหมักปอกได้
แล้วบ้านเฮาน่ะหมักปอกไร่มันหมักปอกไร่กับหมักแง้วมันคนละอันกันนะ หมักปอกไร่น่ะมันแกะขนวนออกจากในมันได้ แต่ว่า โอ้ยตกใจ บอกน้องนะ โอ้ยงาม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 
งามงามงาม
โดยจะไปใช้บ่จุบเจือ
ไปดินคุจีน
ไปลินกุจีน
ไปกินพุทธไปกินพุทธ
ไปกินพุทธ
ไปกินจุดกุดจีน
เอาเป็นย่านแท้ว่าเป็นแต่กุดแต่ฮักแต่ช่วยแท้
แต่เบิด
เออว่าเป็นแต่เบิดแท้
ประธานอันนั้นไม่ใช่ใครนะ
อันไหนเกาะอันไหน
ตามรอนะ
น้ำรอ
โอ้ยคนคือช่างนี่กินน้ำโล นี่ได้ข่อยว่านะ
อันนี้ว่าจะว่าจะ
แม่น
แม่นแซ่บนี่แซ่บ
แซ่บ
เอ้า
อย่างนี้
นี่เขาว่าอยู่เตี้ย เอาไปที่ไหน
เสียกูเฮ็ดได้ไง
เอ้าเนาะแล้วก็นานที่ที่ได้รอ
ไปฮะ
สวย
น้ำรอจ้ะ
นี่น้ำรอ
ไว้แล้วก็แบบนี้เนาะ
โอ้ที่
เอาเห็นว่างามก็ตามหลังข่อยพลึกเถอะ แต่สิเมื่อน้ำข่อยจะกินน้ำบ่เอา
น้ำรอว่าจ้ะ
อยากยังที่เลี้ยงเลย
เอาอันงามๆมาเอาเนี่ยเอา
ข่อยก็ได้
เดี๋ยวเอาน้ำเปล่าเอาบ่เอา อันนี้ผัดเอาได้
ข่อยก็อยากรอเหมือนกัน
ก็ยังรอ
ข่อยก็อยากรอข่อยก็ได้
โอ้ คนคือช่างนี่กินน้ำโล
ไอ้รอดเนี่ยก็ยังคนบ่เรื่องคนบ่รอดนะจะว่ากินมันรอดนะ
แม่นเลย
เนาะ
ติดต่อผู้บ่าวให้
นะเปลี่ยนขนมบ่ เปลี่ยน
เราอยากกินขนมไหม
เอาไหนเอา
เลือก บ่ระวังช่องรถนี่นะ
ระวังนี่จะสิเลือกอันใด
ระวังเดเล่กับดำๆเจ้าสิเลือกอันใด
เลือกตัวดำ
เลือกตัวลำ
เป็นยังเจ้าคือมักดำ
มันแซ่บ
มันแซ่บ ดำแต่แซ่บเป็นวะโอ้ยเนาะเอาสนะ เอาค่อยให้ซองย่างไป
โดย
ยันติดคอเจ้า เอาขนมแล้วกันน้ำเนาะ โอ้ย
ไปกินเงินกันดิ
คิดเงินก่อน
เดี๋ยวไล่เงินก่อนแล้วบ่แล้ววะเนาะ โดย เอายิงให้เพิ่นก่อน โดย โดย โอเคพี่น้องเลยมา ปลีปีปีปลีปีปึ๊บ
กินได้หวานเลย
ยังบ่เบิดแล้ว
มาเบิดดี
ไปแล้ว
เบิดแล้ว
ฝั่งนี้กับผมมีฝั่ง
เบิดแล้ว
ไอ้พวกคนมากๆเลยนะ
ฮะ ชื่อไปให้เจ้าได้เสียเอา
ย่องกินกันแน่ประตูเนี่ย
เลย ย่องกันว่า เนาะ
นี่เด้จะว่าจะได้ช่วงนี้
จอยอยากได้นะ
อยากได้อยู่แต่ก็บ่ได้มีเจ้าบ่ได้มีแจกทีมงานมาบ่เตียง
ฮะ แทนที่ทีมงานที่มามึงเน่บ่ตูน จะให้เขาว่าจะได้ใช่ไหม
เจ้าบ่ได้มีแบบส่งแรงแจกทีมงานบ่หัวหน้าทีมเนาะ
เจ้าไป
บ่จะได้คลิปแล้วเลย
แทนที่มือบุญมือชิน หัวหน้าทีมเฮ็ดบุญน้ำพอ แทนที่นั่นแหละที่มาช่วยได้บัดนี้ยังให้นั่นอยู่จะคิดเบิ่งดี
คุณหัวหน้าทีมต้องเฮ็ดก่อนเนาะ
ๆจะให้ FC คอมเมนต์เนาะว่าตัวใดที่สมควรมื้อนี้ก็เฮ็ดบุญน้ำพอค่อย
ไปเฮ็ดได้ดิ
ฮะ
น้ำบุญนะเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว
นั่นแหละเฮ็ดได้ยังสิให้ค่อยหาเจกอีก ค่อยสิเอาเงินมาใช้คิดเบิ่งดู
ต้องเลยพันสองพันก็ได้นะ
ค่อยสิเอาให้ใช่ทำนั้นน่ะ
ตัวนี้ของไปเติมครับ
มันบ่คิดร่วมกันนั่นแหละ
คิดร่วมกันเลย
ชิแล้วฮะนี่น่ะยังสิเอายังเอาช่องอยู่ให้ค่อยเลี้ยงอีกเห็นน่ะ นี่ แท็กซี่บ่ชวนมานำดอก
หวาน อันนี้เก้นป้อมสั่นเหมือนกันเด้อ
แล้วก็อันนั้นน้ำอันคิดว่ามันกินนะปิดสี่ปิด
ปี
ปิด
พี่น้องเลย
มึงเด้อ
14928
ลายดีผ่าเราเนาะ
เอา
ขนมปิด14928
ลาย
4 4 14
ใส่ดิบาท
14924บ่
14928
นี่ลังไหลเข้ามาเนาะ
พี่ได้ ได้อยู่
เอาแก๊สเดียว
เจ้าเหล่าเงินไว้เซ็
แก๊สเดียว
เดียว2 ล้านกว่า
อะไร
สิเป็น
ยิงแฮนี่
เมื่อน้องเวียน
โอ้ได้แล้ว
มันคือดึงบ่ได้ป่ะ
เวน
โอ้
แต่ไม่เอาเงิน
เดี๋ยวเว้ย
ใช่
ได้คือว่าเตียงนี่เนาะ
ฮะ
เอาหาบ่เตียงแล้วมั้ย
บ่มาโยงใช้เฮาได้
แต่เราเจอเงินใช้หลายแต่ไม่ต้องเงินเนาะทำได้คือว่าเตียง
เพราะข่อยถามว่าอันมาไอ้เราเงินไปใช้ขึ้นก็เรียกใช้เงินเลยมันเขาลังไหลเราโยงครับเจ้าอ่ะเนี่ย
มันหมุนได้บ่ยาว หมุน
1,100,000
เวียนบ่
ออกเข้าออกเข้าเด้
เนาะ มันคนเฮงเขาเนาะ เนาะ
เลย
เห็นได้ใช่ไหมบ่คือเฮาได้ออกอย่างเดียวได้เฮาออกอย่างเดียว
เราบ่มีเขาพร้อมตอน
ออกมันต้องเข่าเลย ครับถ้าเขาได้บอกก็ได้
อ๋อแม่นอยู่ไอ้เอ้ย ถึงแล้วแม่น
โอ้ยพอซะ
ไปเมื่อ
โอ้ยเมื่อยเลย
เมื่อติดตายแล้ว
มาหามาให้อ้ายเลยเนาะ
อันนั้นเราเรื่องทางกายเฮา กินแล้วต้องออกอันเดียวกันหลักการเดียว
ลมเข้าลมออก
วะกินแล้วต้องออก
ไปโทรมาบัด
ถ้าบอกมื่นไปบ่ไทยบ่ได้
ไปไหนเตียงเลย
โดยสบายดี
ได้เลย
ได้
ได้ขอบใจขอบใจ
นะไปกันเด้อ
โดย
ฮัลโหล ไม่ยังบอก
เดี๋ยวนูแคมพร้อมบ่
ฮะบ่เตียงพอลุงโทรมาบัดนี่
ว่า
เรื่องเงินตามมาพ่อนี่นะ
เอ้า
นี่นะโดยว่าจังใด
ฮัลโหลลุง
ว่าอันพ่อบาตูนนั่นคอยฮู้จักแล้วบ่อนเราอยู่หั่นไง
เอา ไปแล้วชาวบ้านได้น่ะ
อยู่บ้านคำไห้คือว่าบ้านคำไห้เหรอวะ
คำไห้บ่
คำไห้ทางเรางาม
คำไห้เมืองยัง
คิดเมืองเรางามบ่หรอ
เอาถามเบิ่งจำเจือนะว่ามันยันเฮาบ่มีเวลานะ
เอาคันว่าสิไปก็มาเว้านำกันมาถามนำกันแล้วของเตอเราก็ เขาโทรใช้เราแล้วก็เว้านำกัน
บ่อันส่งเบอร์มาให้เฮาได้อ่านเบอร์มาให้เฮาได้สิจดแล้วสิโทรถามเองแล้วฮอดมื้อแล้วไปนำกันโทรถามรายละเอียดก่อน
คือว่าบ่ได้
มาอ่านเบอร์มามึงดู
บ่อยู่บนโทรศัพท์
ว่าเบอร์ไผวะ
อ๋อบ่ว่าไปเอาแล้ว แต่ว่าพี่แม่เบิ่งอยู่พี่ เพราะว่าคอยเป็นลูกลาวแล้วเป็นพี่อ้ายกับลาวคอย
อ๋อเป็นลุงบาตุนนี่บ่
ลุงบาตูน
อ๋อโดย โดย
มื้อเช้านี่เขาก็เว้ากับเราครับ
โอ้ติดต่อได้แล้วแม่นบ่
ได้เรียบร้อยแล้วนะ
โอ้คักคักคักฉัน
เฮ็ดบุญเนาะ
พอแม่เราก็ให้มาว่าให้บังคับมาเด้อคันยังมาเยี่ยมก็
แม่ไม่แล้วหั่นบ่
ฮะ
แม่ไม่แล้วหั่นบ่
เออแม่ใหม่แล้ว
โอ้
แล้วก็ว่าลูกมา
เออคือดีแท้เนาะ
ดีเลยได้แม่แล้วนี่
โอ้ยสิชื่อชีนไปฝากจากโลใช่เป็นหยังซั่นน่ะ
อ้าวนี่เรื่องเบอร์เรานี่เบอร์เรา
เอามาอ่านมา
030
เดี๋ยวนะ030
92608
อันนี้ก็
926
926
0830
0830 เอา
โอ้โหนี่บ่แม่นบ่แม่นผม
เอา
เบอร์พ่อฉันนั่นนี่เบอร์พงใช่เบอร์ตัวนั้นเบอร์ว่า
ตื่นเต้นบ่
เบอร์น้าเบาอันนั้นเบาตู้นตัวนี้
อ่านเบอร์บ่ตุ้นให้ค่อย โอ้ย เอาเบอร์พ่อเรา
คอยวางก็เด้อคอยหาเห็นก่อนจะไปกินเบอร์ไปเด้อ
เออโอเคโอเคโอเค
จดไว้แล้วก็จังโทรมาเด้อ
จดไว้เด้อจดไว้เด้อเบอร์โอ้ยเจอพ่อประตูนแล้ว
โดย
คักแท้นี่ ทำบุญเห็นผลเลย
เห็นผลเลยนี่
โอ้ยเนาะ
โธ่
ข่อยก็ว่าเบอร์ไผอยู่ว่ะ
เราติดต่อได้แล้ว
อยู่ไสน่ะ
ดูบ้านคำไฮ
มันคำให้เรียงว่า คือว่าเราเนาะ
อย่างนั้นเรายังบ่จักเรายังถามเมืองอยู่ เมืองเรางาม
โอ้ ฮะเนาะได้บุญได้ศีลได้ลุยแบบนี้
ได้การได้การ
ลุง คำว่าพี่ใหญ่พ่อไปแสดงว่าลุงนี่เราเอาเอื้อยของพ่อค่อยนี่เนาะ
จักแล้ว
แม่นเพราะว่า ยันพ่อค่อยน่ะเป็นน้อง นี่
มันกันนั้นแล้วจะเป็นลุง
แม่
เนาะ
แม่น แม่นแล้ว เอาดีเพิ่นนี่ดีผู้สาวนี่เนาะเพิ่นสิเอารถ
เหยียบรถน้องเหยียบรถ
บ่ว่าจะสิเหยียบให้นี่บ่
ตัวในนี่
เนาะ
ใช่รถนึงอันนั้นอยู่ว่ะ
เฮงนั่นเฮงน้อยอยู่
แกชิได้พ่อรถเหยียบไทยก็
โอ้แห้ง
เอารถหันหน้ามาพี่เลย
อ๋อ ลมแท้ดิไปแล้วบ่เตียง
โอเคไปฉันไป
ไป
เอาโอเคพี่น้องโอ้ยมาซื้อของมันนี่ได้รับข่าวดีระบาดทีนี้
โดย
เจอพ่อประตูนแล้วว่าฉันป้าโธ่พ่อมัน อยู่บ้านคำไฮ
บัตรคำไฟ
เดี๋ยวเพิ่มเติมเดี๋ยวเพิ่นติดต่อมาไหม
แม่นเดี๋ยวเพิ่นหาเบอร์ก่อนเพิ่นมีเบอร์พ่อแล้ว
นี่แหละเพิ่น
บ่นำซ้ำว่าแม่มันให้ยินดีป่ะนี่ แม่ไม่นี่นะแม่ โอ้ให้มันลูกมาเยี่ยมว่าซั่น อ๋อโธ่พี่น้องเตรียมเพตโร่รถบัดนี้
มาแล้วบ่เตียง
เอามา
เอาใส่เพ่งได้เลย
เฮ้ยรุดเลย
นั่น
นี่ เอามา
บังโทรให้รถนี่
เงินระเบิดจากโทรรถ
ว่าแล้วก็คุยรถเกิดขึ้น
หาก็ได้4 ตัว
ชุนครับ นี่ติดแล้ว
<laughs>
โดย
โดย
จดเอาเด้อบัดนี้เด้อ
โดย 030ยังอีก 952
9088
9088เดี๋ยวเด้อค่อยสิอ่านเพิ่ค่อยสิอ่านเติมเด้อ
โล
0030 952
แม่นบ่
030 952 9088
โอเคโอเค
ลง
บัดแล้วแล้วไปนำกันเลยคอยเป็นพี่อ้ายเราได้เราให้มานำ
ได้
พอเป็นลูกมาตูนเลยคอยหัน
อ๋อเจ้าเป็นอ้ายแล้วบ่
เอาคอยเอาเอื้อยเราดิ
โอ้แม่
พี่อ้าย
พี่อ้ายคอยอับน้องชายคอยอันบักเตียงฮะ
แม่น แม่น
โดย
ก็เป็นล้านคอยแล้ว
โอเค ขอบใจพ่อขอบใจ
ขอบใจได้ลุงเด้อเดี๋ยวแล้วบุญแล้วชินเมื่อแล้วลุงเอ้ย
บิดบุญของเขาก่อนเด้อจังว่ากันเนาะ
ว่าบุญของเขาอยู่ในบ้านนี่
โดย
จะโทรไปหาพ่อจะโทรกับเรา
โดย
เจ้า โอ้ย
ออกไปกับชามวัดเราปะเจ้ามีปะเจ้า
ออกตะกรรม3 มื้อ
แต่ว่าลูกคนเราสี่คนเราว่าเชียร์คนนึงแม่นบอก
จังว่าแล้วเดี๋ยวให้เอาเบอร์นี่ให้เมบตุนไปโทร confirm เนาะ
แม่น
โอเคเด้อขอบใจเด้อพ่อลุงเด้อ
ลุงเด้อ
โดย พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยบาดนี้
บุญท่านตา
ข้าวดีใจบ่ดีใจบ่
มื้อนี้ก็มื้อนึงอีกมื้อนี้เนาะ
ดีใจบ่ถาม
โอ้ว่าช่างว่าแท้เนาะ
โอ้ยเนาะ ไปก่อนพี่น้องกลับบ้านกลับช่องก่อน โอ้ ตื่นเต้น
โดย
สั่นยอกๆ ดู หนาว
<laughs> มันหนาว มันหนาว
โอเค เดี๋ยวไปลุ้นไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าหน้าตาพ่อบ่าวตูนสิเป็นแบบใดเนาะ
โดย
สิหน้าทางดังฮักแบบนี้บ่ หรือว่าจังได๋ <laughs> โอ้ โทษ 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 หน้าทางดังคม
บ่ เจ้า
หน้าทางดังฮักเตี้ยตะคอน
เจ้าถือแหละเนาะ ยังอะนะ
พี่น้องเอ้ย หรือว่าสิมาขามข้อเดียวบ่ใช่บ่เนาะ
คักแท้
โอ้ย
มันเยาะ มันหนาว
โอเค พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ สำหรับมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย กลับไปต่ออยู่งานซื้อข้าวต้มขนมเป็นที่เรียบร้อย พี่น้องเอ้ย เดินทางก่อนบัดนี้เนาะ พี่น้องเนาะ ไป สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อ ดีใจนำบ่าวตูน พี่น้องเอ้ย